ดวงรายวันของคนที่เกิด วันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิด วันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่น มีโอกาสได้โชคได้ลาภได้เงินเข้ามานะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้ห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ คิดเรื่องงานจะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องการงานนะคะ รายจ่ายเยอะนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับกระเพาะอาหารหรือกรดไหลย้อนนะคะ ช่วงนี้ระวังสุขภาพของคุณแม่นะคะ หลายๆคนคิดเรื่องแม่เป็นห่วงสุขภาพของแม่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ พยายามทำบุญเสริมดวงนะคะ ปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่รอเงินก้อนมีโอกาสได้เงินนะคะ หลายๆคนนะคะกำลังรองานนะ คุณมีโอกาสที่จะถูกโปรโมทนะคะ หรือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือปรับฐานเงินเดือนนะคะ อาจจะมีการพิจารณาปรับตำแหน่ง สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านแล้วอายุแม่ของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเหลือง นะคะ สีแดงสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่ง แปด สาม ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ